สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า คุณครูสบายดีค่ะ คราวที่แล้วเด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องอะไรนะคะ อ๋อ เรื่องเหนือดาว สนุกไหมคะ เหนือดาวเนี่ยเขามีใครด้วยนะ อ๋อ มีผู้อาสา เอ๊ะ ผู้อาสาสมัครเนี่ยมีทั้งหมดกี่ท่านนะคะ ห้าท่าน เก่งมากค่ะ แต่ว่าเด็กๆจำชื่อของพวกเขาได้ไหมคะ มีใครบ้างนะคะ อ๋อ มีตัวตั้ง ตัวลอย ตัวแขวน ตัวตู้ แล้วก็ตัวจิ๋ว เก่งจังเลยค่ะ ตบมือตัวเองก่อน เย้ เด็กๆจำได้ แต่ว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันเป็นผู้อาสา ผู้อาสาสมัครนะคะ แต่ว่าโดยการทดสอบการฟังเสียงโน้ต และการอ่านโน้ต การฟังเพลงต่างๆ และการตบมือตามจังหวะเพลง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เกมแรกเลย ไม่ยากค่ะ เกมนี้เลยให้เด็กๆช่วยกันฟังเสียง เสียงของตัวโน้ต แล้วก็เลือกแผ่นป้ายนะคะ เป็นกรอบสี เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ
เด็กๆ คะ จากที่คุณครูแววได้แนะนำว่าวันนี้เราจะมีการทดสอบหาผู้อาสา เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ ในกิจกรรมที่หนึ่งนี้จะเป็นการทดสอบการฟังและการอ่านโน้ต เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก่อนจะเริ่มฟังเสียงข้อที่หนึ่ง เด็กๆจะต้องวอร์มเสียงก่อนนะคะ ไปฟังเสียงเปียโนกันค่ะ เด็กๆมาฟังเสียงโน้ตและร้องตามคุณครูก่อนนะคะ ฟัง โดเรมีฟาโซ ร้อง ฟัง โซฟามีเรโด ร้อง เอาละค่ะ วอร์มเสียงเสร็จแล้วคราวนี้เราไปดูสิคะว่าเสียงโน้ตข้อนี้จะเป็นเสียงอะไร ไปฟังกันเลยค่ะ ฟังอีกรอบค่ะ ฟังกันออกไหมคะ คราวนี้เด็กๆฟังเสียงโน้ตแล้ว เด็กๆจะต้องเลือกแผ่นโน้ตค่ะ ว่าโน้ตที่ได้ยินนั้นอยู่กรอบสีไหน ติ๊กตอก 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 กรอบสีอะไรคะ คำตอบก็คือ กรอบสีแดงค่ะ คราวนี้มาถึงข้อที่สองแล้วนะคะ วอร์มเสียงกันอีกเช่นเคยค่ะ ฟังค่ะ โดเรมีฟาโซ ร้อง ฟัง โซฟามีเรโด ร้อง เอาละค่ะ ทีนี้มาฟังโจทย์ข้อที่สองนะคะ ว่าเป็นเสียงโน้ตตัวไหน ไปฟังกันเลยค่ะ ฟังอีกรอบค่ะ เสียงโน้ตที่เด็กได้ยิน อยู่กรอบสีไหนคะ เลือกกันให้ดีๆนะคะ คำตอบก็คือ กรอบสี สี เหลืองค่ะ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ ถ้าตอบไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ เราไปดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นข้อที่สามนะคะ เราไปวอร์มเสียงก่อนค่ะ ฟัง โดเรมีฟาโซ ร้อง ฟัง โซฟามีเรโด ร้อง ค่ะ ฟังเสียงโน้ตให้ดีๆนะคะเด็กๆ เสียงนี้ค่ะ อีกรอบค่ะ เอาละค่ะ เสียงโน้ตที่เด็กๆได้ยินนั้น จะเป็นกรอบสีไหนนะ ค่อยๆเลือกกันนะคะ เลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ กรอบสีที่ได้ยินก็คือกรอบสี เหลืองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกับการทดสอบการฟังและการอ่านโน้ตทำกันถูกไหมคะ คุณครูยังมีกิจกรรมต่อไปให้ท้าทายความสามารถเด็กๆอีกนะคะ ชื่อกิจกรรมว่าร้องถูกร้องผิด คุณครูจะมีนกอยู่สองตัวค่ะ ซึ่งเป็นนกคีรีบูน เขาจะมาร้องเพลงให้เด็กๆฟัง แล้วเด็กๆต้องเลือกค่ะ ว่านกคีรีบูนตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองร้องถูกต้อง จะเป็นตัวไหนนั้น เด็กๆต้องฟังดีๆนะคะ งั้นเราไปฟังเพลงที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เพลงพายเรือ ไปฟังเสียงนกคีรีบูนตัวที่หนึ่งร้องกันเลยค่ะ พายพายพายเรือไป พายไป ในนภา เสียงนกคีรีบูนตัวที่สอง พายพายพายเรือไป พายไป ในนาวา เด็กๆคิดว่า นกคีรีบูนตัวไหนร้องเนื้อเพลงพายเรือได้ถูกต้องคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะเด็กๆ นกคีรีบูนที่ร้องถูกต้องคือ นกคีรีบูนตัวที่ สองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลองร้องเพลงพายเรือท่อนนี้กันอีกสักรอบนะคะที่ถูกต้อง หนึ่งสองสามร้องพายพายพายเรือไป พายไป ในนาวา
ค่ะ มีอีกหนึ่งเกมสนุกสนุกมาฝากค่ะ เกมนี้น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับการทดสอบจังหวะค่ะ คุณครูมีเพลงที่เด็กๆได้รู้จัก และจะตบมือตามจังหวะเพลง เด็กๆคอยสังเกตดีๆนะคะ ตบมือแบบไหนได้ตรงจังหวะเพลง ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ
เราเดินทางมาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วค่ะของวันนี้ในการทดสอบหาผู้อาสา กิจกรรมนี้เป็นการฟังเสียงของการตบมือให้ตรงตามจังหวะเพลงค่ะเด็กๆ คุณครูจะมีเพลงให้เด็กๆฟังทั้งหมดสามเพลง เด็กๆต้องสังเกตการตบมือในแต่ละครั้งของเพลงนั้นๆ เพลงที่หนึ่งจะเป็นเพลงมาเรียนดนตรี เด็กๆต้องฟังเสียงตบมือครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะคะ แล้วสังเกตดูว่า เสียงตบมือของครั้งไหนที่ตบได้ตรงจังหวะมากที่สุด งั้นเราไปฟังเสียงตบมือครั้งที่หนึ่งกันเลยค่ะ เสียงตบมือครั้งที่สองของเพลงมาเรียนดนตรี ไปฟังกันเลยค่ะ เด็กๆสังเกตการตบมือทันไหมคะ ในเพลงมาเรียนดนตรี การตบมือครั้งไหน ตบได้ตรงตามจังหวะเพลงคะ เด็กๆมีคำตอบในใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นมาดูสิคะว่าเด็กๆตอบถูกหรือเปล่า คำตอบที่ถูกต้องคือ การตบมือของเสียงครั้งที่หนึ่งค่ะ มาเพลงที่สองกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ในเพลงที่สองนี้ชื่อเพลงว่าวับวาว ลองไปดูการตบมือครั้งที่หนึ่งกันเลยค่ะ การตบมือครั้งที่สองของเพลงวับวาว มีเสียงดังนี้ค่ะ ในเพลงวับวาวนั้น คำตอบที่ถูกต้องของการตบมือตรงตามจังหวะเพลง ก็คือการตบมือครั้งที่หนึ่งค่ะ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าเลือกของบรรเลง ไปดูการตบมือตามจังหวะเพลงนี้กันเลยค่ะ ครั้งที่หนึ่ง
มาเรียนดนตรีสร้างสรรค์เพลงดีในจังหวะสนุก เลือกของมาใช้ให้ถูก เลือกของมาใช้ให้ถูกตีเคาะกันสนุก มิตรสัมพันธ์
การตบมือครั้งที่สองในเพลงเลือกของบรรเลง ไปฟังกันค่ะ
มาเรียนดนตรีสร้างสรรค์เพลงดีในจังหวะสนุก เลือกของมาใช้ให้ถูก เลือกของมาใช้ให้ถูกตีเคาะกันสนุก มิตรสัมพันธ์ เสียง
เด็กๆสังเกตทันไหมคะ การตบมือตรงตามจังหวะเพลงของเพลงเลือกของบรรเลงนั้น คำตอบก็คือการตบมือครั้งที่ สองนั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ทดสอบกิจกรรมเยอะมากเลยใช่ไหมคะ มีใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ เก่งๆแบบนี้ตบมือตัวเองก่อน เย้ คราวหน้าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย